คุณผู้ชมสุขกันเถอะเรานะฮะเอามือออกแดดนี่ซ่ารับประทานได้ทันทีสุกเลย
แล้ว สุกเลยแล้วสำคัญนั้นคือสุกมันก็สุกอะถ้าเป็นขอไข่นะแต่ถ้าสุกกอไก่อีกเรื่องนึงแล้วโดยเฉพาะผิวหนังและร่างกายเราช่วงนี้ร้อนถึงร้อนมาก
ครับ โดยเฉพาะใครที่มีอาชีพนักแสดงจะรู้ดีว่าออกกองทีมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะล่าสุดเนี่ยคือนิววงศกรออกมาโพสต์แล้วนะระหว่างที่อยู่ในกองถ่ายเป็นลมพี่
เป็นลมไม่ได้ครั้งเดียวด้วยพี่อาร์มเป็นลม3รอบด้วยกันเชื่อเสมอว่างานนี้หลายคนก็รู้สึกร้อนกับตัวเองอยู่บ้านพัดลมเหมือนเป่าไฟใส่หน้า
โอ้โห
แล้วการออกกองครั้งนี้หนุ่มนิวนะคะเขามาเปิดเผยเรื่องราวนี้ว่าเขาร้อนจัดถึงขั้นเป็นลมกลางกอง
โชคดีเจ้าตัวบอกว่าโชคดีที่พี่อ่ำเนี่ยช่วยรับเอาไว้ทันเป็นลมจริงๆนะนี่เนี่ยเห็นไหมจังหวะเมื่อกี้ที่ล้มลงไปนะฮะเจ้าตัวก็เลยโพสต์ถึงวิธีการปฐมพยาบาลนะครับคือพอกองเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยก็นำส่งโรงพยาบาลเลยนะเขาบอกผู้ป่วยที่มีอาการแบบนี้เนี่ยรีบหลบแดดเลยย้ายมาอยู่ที่ร่มแล้วก็ทำก็ได้ให้ร่างกายมันเย็นซะก่อนรดน้ำเย็นๆใส่ตัวนะฮะเช็ดน้ำเช็ดตัวด้วยน้ำเย็นต่างๆเนาะบริเวณหลังคอข้อพับขาหนีบเอาพัดลมมาเป่านะฮะให้ดื่มน้ำดื่มเกลือแร่เยอะๆเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายมันขาดน้ำป้องกันการสูญเสียเกลือแร่และรีบส่งโรงพยาบาลครับ
งานนี้บอกเลยจากใจนะทุกคนนะเป็นห่วงเป็นใยรวมถึงขอบคุณคุณนิวด้วยนะคะที่มาเปิดเผยเรื่องราวนี้บางท่านยังไม่ทราบไงพี่คนนึงนี่แหละจะต้องทำตามเลย
นะพี่นะ
ดูแลตัวเองนะคะ
ช่วงนี้ร้อนจัดครับ
ครับ